สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะพามาเดินป่าครับ อุปกรณ์ของเรานะครับมื้อนี้เดินป่าเรามาเฮ็ดหยังก็สิมีมีดครับ มีด มีดหนึ่งเล่ม ย่ามหนึ่งอัน น้ำหนึ่งขวดนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอิหยังน้อมื้อนี้ อยู่ในป่า อันนี้เป็นเขานะครับ เขาพนมรุ้งครับ หรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์ เขาพนมรุ้งนั่นนะครับ บ้านผมก็อยู่แถวนี้แหละครับสิพามาเบิ่งครับ วิถีชีวิตสมัยเด็กเนาะครับ อืมนี่ครับผมย่างเลาะสิเอามาเฮ็ดหยังน้อมาเฮ็ดหยังขาวขาวแม่นบ่โอ้ดอกน้อย นี่ครับพาพี่น้องมาหาอันนี้แหละครับนี่ ดอกกระเจียวขาว หรือว่าที่บ้านแถวบ้านผมเอิ้นดอกดินครับ มีดมาก็สิแทงครับนี่ แทงตัดรากมันครับนี่ ตัดโคนมัน เอ้าบ่ถึง อืมอืมบ่ถืกครับ นี่ นี่ครับ ขึ้นมานี่ดอกน้อยครับบ่งาม ฝนบ่ค่อยมีครับ อือย่างยากเลยครับพี่น้อง ป่าเขาเนาะไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกจักหน่อยจักดอก โอ้ นี่ครับ โอ้ถึงก็เป็นป่าจั่งซี้ครับย่างเลาะหาเอาครับ เห็นต้นมันตายตายนี่ก็ย่างเลาะมาเบิ่งครับ มีบ่โอ้เห็นขาวๆทางใต้พู้นครับไปเบิ่งทางนี้ย่างขึ้นย่างลงอยู่นี่ครับแม่นบ่แม่นอยู่ครับนี่นะฮะนี่ครับขาวๆนี่เอ้ยดอกมันบ่งามเนาะครับนี่ฝนมันบ่ค่อยตกเนาะโอ้พู้นนี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่อยู่พู้นพู้นไปเบิ่งพู้นอุ้ยพู้นครับ โอ้สองดอกพู้นตั่วน่ะอื้ออื้ออื้อน้ำก็เกาะ เตรียมโตมาบ่ดีครับมื้อนี้ใส่รองเท้านี่มาเออๆน้ำครับน้ำเกาะอื้อนี่ครับใจล่ะแทงครับ ตัดขามัน ดึงออกมากองไว้ก่อนพู้นครับเป็นดอกนี่ดอกนี่ใหญ่อยู่ครับนี่นี่ครับก็เปิด แต่ฝนมันบ่ค่อยตกนะครับ ดินยังแห้งอยู่เลยครับ แทงตัดขาครับ อืม ดึงออกมาครับ นี่ ดอกนี้งามแหน่อยู่ดอกครับ มีอีกบ่ นี่ครับ นี่ ไปครับเดี๋ยวหาเรื่อยๆคือสิถ่ายบ่ได้ดอกครับย่างยาก พูนครับเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่พูนไกลๆเดี๋ยวเก็บไปก่อน ตัดดอกไหนเบิ่งก่อนครับนี่ นี่ครับ นี่ นี่โอ้ดอกนี้ขายาวครับนี่ ตัดขาครับนี่จั่ว นี่ครับ นี่ครับหากินไปครับ พึ่งพาอาศัยป่าแหละครับตอนนี้ ไปครับไปต่อครับเดินทางต่อ ตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักหนึ่งนะครับก็พอได้อยู่ครับ เครื่องสูงหน่อยๆเดี๋ยวก็สิหาไปต่อแล้วครับมันก็พอมีอยู่แต่มัน มันสิย่างยากครับ ใส่เกิบจั่งซี้มานะครับมันมื่น มันเปียกน้ำ เดินขึ้นลงเขานี่ครับ มันก็สิเห็นเรื่อยๆนะครับนี่ ดอกหนึ่ง นี่ นี่ เห็นจั่งซี้หมู่มันก็อยู่แถวนี้ครับนี่หมู่มัน นี่ครับนี่หมู่มัน ก็เอามีดงัดเอาสินะครับ ไปต่อครับ แนมเบิ่งในป่าในหยังไปซั่นล่ะครับ แม่นบ่นี่โอ้บ่แม่น ก็สิบุไปจั่งซี้ล่ะครับ ครับ ตาก็แนมทางนำแนม หาดอกไปนำนี่ครับดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ ตาเห็นอยู่ครับกล้องบ่ค่อยเห็นหรอกนี่ มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ คนก็เริ่มมาหลายแล้วครับตอนนี้ก็ แจ้งเจ็ดโมงแล้วครับตอนนี้ ผมมาก็ประมาณหกโมงหน่อยๆโอ้นี่ครับนี่ในป่านี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ อยู่นี่นี่จั่งซี้หาง่ายครับ อืม นี่ครับดอกนึงได้ยินเสียงคนบ่ครับเขาเอิ้นกันเขามากลุ่มใหญ่เนาะ ผมมาสองคนก็พอตอนนี้หลงกันแล้วครับ พอไปทางไหนล่ะบุ ใช่ล่ะนี่ มันก็อยู่กันนี่ครับนี่คันเห็นมันก็สิขึ้นเป็นกลุ่มจั่งซี้แหล้วเนาะครับนี่ สี่ห้าดอกแหน่จั่งซี้นี่ครับ ว่ามันก็เกิดพร้อมๆกันฤดูของมันเริ่มมาแล้วเนาะมันเพิ่งถูกฝน ฝนเพิ่งตกลงมา ใส่ พู้นครับมันก็ย่างลงไปทางใต้แหน่ขึ้นข้างเทิงแหน่แหละครับ ข้างเทิงนี่มีคนย่างแล้ว ย่างยาก หาเห็นบ่หมดดอกครับมันก็อยู่ในป่าในหยังจั่งซี้เนาะ เห็นแหน่บ่เห็นแหน่ไปซั้นล่ะ ก็สิไปต่อล่ะครับ จักอยู่ไส จักสิไปเห็นอยู่ทางใดแหล้ว ปันย่าง เสี่ยงดวงเอาล่ะครับ บางเทื่อก็ย่างจนสิเหยียบก็ยังบ่เห็นมัน พู้นเสียงคนมาหลายแล้ว นี่ครับบางเทื่อเห็นก็เห็น บาดบ่เห็นก็ย่างจนเมื่อยคือกันล่ะครับ พู้นเสียงเขาอยู่ทางหน้า นี่เกือบหลุดครับย่างไปก็เกือบหลุดไปย่างยาก เขาก็มาหาคือกันนะครับ เราก็ต้องย่างหลบเขา เออหม้องหนึ่งคือเห็นดีเนาะ อื้อ หยังนี่เห็นอยู่ครับพู้นในป่าทางหลังพู้น อู้ กกไม้พู้นมันไปยากครับพู้น พู้นครับพู้นโอ้นี่ดินี่เห็นนี่นะครับนี่ สิไปเอาตัวนั้นเห็นตัวนี้ครับนี่ อืม เอา อันนี้นะครับพู้นมันไปยากมันเป็น ต้นไม้เนาะนี่ ก็ให้เบิ่ง นี่ครับนี่